สวัสดี palitchoke ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับอ้าวมาแล้วครับ
ใครไป
ครับ
หมดเลย
ทรมานน้องฉันให้ตื่นเช้าเช้า
ไม่แต่ก่อนอื่นนะฮะแฉคุยตะลุยโชว์ใน อี เอฟ เอ็ม จัดเต็มนะครับ ก็ไปกันทั้งดีเจนะครับแฉแต่เช้าแฉเย็นเย็นไก่คุยตุยเคลียร์พร้อมกับศิลปินดารานักร้องชื่อดังนะครับ ก็ไปกันเยอะเส้นทางที่ สาม แล้ว อุดรธานีเสาร์ที่ เก้า มิถุนายนนะครับ ก็ลานกิจกรรมชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปไปกันได้นะฮะ
เอ๊ะค่ายนี้มีจะส่งศิลปินไปร่วมกับเราเลยนะฮะ
ไปด้วยครับ ไปด้วยครับ
ไปได้นี่คุณ
ไป
peck ไปด้วยนะฮะ
ไปด้วยครับ ไปด้วยครับ
ไปไหม
ไปครับ
อืม
มันไปด้วยจริงเหรอไหน
ไม่มีในชิ้นนี้
เพิ่มดิเพิ่มเพิ่ม
เพิ่มมา
เวลาขอคิวมันไม่ค่อยจะให้กันหรอก
โอ
อื้ ม
เดี๋ยวครั้งหน้าเราไปเออแฉ on tour ทั่วประเทศเร็วๆนี้
โอเคครับ
ขอเชิญพวกคุณไปด้วยกันนะฮะอ่ะเราไปกิจกรรมนี้ก่อนเลยครับแฉคุยตะลุยโชว์มีจริงก็ไหมไม่มีแล้วไปเจอกันนะชาวอุดรชาวอีสานนะเราไปเจอกันอาทิตย์นี้ชาวหนองคายชาวบึงกาฬแล้วก็ชาวเวียงจันทร์แวะเวียนมาเจอกันนะฮะเสาร์นี้
ไม่มีไม่มีไม่มี
อย่ามาเที่ยงไปหาข้าวกินหาปลากินก่อนเพราะที่งานไม่มีข้าวเลี้ยงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาสักบ่ายโมง
อืม
กินข้าวกินปลากันเสร็จแล้วค่อยมา
อืม
เออ
อืม
ต้องสนุกแน่นอน
<laughs> เป็นคนตรงเนาะ
อืมขอต้อนรับน้องเลสเลดมูฟกับ palitchoke ครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เอออัลบั้มชุดนี้เปลี่ยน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 ไปเหมือนกันนะเป็นเกาหลีมากเลยน้อง
สวัสดีครับ โอ้โหไม่ไม่ไม่เกาหลีขนาดนั้นหรอกพี่ มันออกเป็น Asian
Asian
จริงๆเราถ่ายแฟชั่นให้มันดูเป็นฝรั่งนะ แต่ทำไมทุกคนถึงบอกเป็นเกาหลีเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม ไม่ฝรั่งไม่ฝรั่ง
ในในผมขอดู
มันดูเป็นเกาหลีเกาหลีเลย
เป็นฝรั่งครับเรา เราได้ช่างภาพแบบนิตยสารมาช่วยถ่ายครับช่างภาพ
อืมสวยเลยนะฮะดูในนี้ในอัลบั้มเต็มแผ่นผีก็จะไม่มีอย่างนี้อืมนี่นี่นี่ดู
คือถ้าดู อืม
ดูคือสวยเลย
ไม่แต่คล้ายๆกับนิชคุณป่ะฮะคือแบบอารมณ์ป่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อืมนะครับ
ที่ที่พี่บอกไม่ที่ที่พี่มดดำบอกอ่ะ
นี่ดูนี่สวยงามนะฮะเป็นแบบแฟชั่นจริงๆแล้วการกลับมาเบคมีอัลบั้มชุดนี้เป็นชุดที่
ชุดที่สามครับผม
ฉันนึกว่าแกจะมีสักห้าชุดแล้วอยู่มาตั้งนานแล้ว
อ่า
ก็ตามตามเขาอยู่ยังยังยังตามอยู่
อืม
อ่ะชุดที่สามแต่มีจริงเออซิงเกิลเนี่ยปล่อยมาเรื่อย
ก็ใช่ครับไม่ได้เป็นแบบอัลบั้มเต็มแต่ว่าก็มีซิงเกิลปล่อยมาเรื่อยๆแบบ
อืม
แบบทีละนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ครับอืม
ๆอืม
อือฮึ
จนมาที่มาที่ไปของเปลี่ยนค่ายด้วย ตอนนี้มาอยู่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 เปลี่ยนทีมทำเพลง่
ใช ครับ
ดูโตขึ้นไหม
โตครับโตขึ้นเลยครับ
โตขึ้น นะครับอัลบั้มชุดที่มาที่ไปเป็นไงครับ palitchoke Let's Move
ก็เนี่ยแหละครับหลังจากที่เราแบบหายไปเกือบสามปีอะไรเนี่ยครับก็เลยได้มาลงหลักปักฐานอยู่กับ Umbrella
อืม
ค่ายใหม่ของผมตอนนี้นะครับ
อืม
อืม
ก็ก็ดีใจมากที่ได้มาอยู่ค่ายนี้ก็ได้ออกมาเป็นอัลบั้มที่สวยงามแบบนี้
เอาอย่างนี้เราลองมานั่งฟังกันเพลงที่น้องชอบที่สุดตอนนี้คือเราเราปล่อยกันเป็นประจำอยู่แล้วคือ ที่เราเมื่อกี้เราเปิดกันไปคือเพลง
ถูกคนแล้วใช่ไหมครับ
ถูกคนแล้ว
ถูกคนแล้ว
อือฮึ
เพลงนี้มันจะเป็นสไตล์แบบว่าที่ มีการ dance นิดๆหน่อยๆอืมจริงๆแล้วคุณไม่รู้แหละว่า
dance นิดหน่อยครับ
palitchoke เนี่ยเต้นเก่งมากนะฮะ
ครับโอ้ใครก็
อืม
เต้นเก่งพอๆ
รู้
เต้นเก่งพอๆกับศรัณยูอ่ะ
ใครก็รู้
อืม
<laughs> นั่นแหละเต้นเก่งพอกัน
แต่คราวนี้แบบได้ได้ได้ปกติเปิดตัวมาจะเป็นเพลงช้า
ครับ
อืม
คราวนี้น้องเปิดตัวเป็นเพลงแบบมีเดียม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง feedback กลับมาเป็นไงบ้าง
ดีนะครับดีดีดีเลยนะครับก็จริงๆเพลงนี้มันเป็นเพลงออกแนวเป็นเพลงป๊อปในยุคแบบแปดสิบเก้าสิบอย่าง
อืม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 
วงวงบอยแบนด์สมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ก็ไปก็ได้ reference มาจากพวกพวกนั้นนะครับคือได้รับแรงบันดาลใจมา
เราลองไปฟังเพลงที่ตอนนี้ก็บอกอัลบั้มหนึ่งที่แบบน้องอยากจะฟังชอบที่สุดในอัลบั้มคือ ที่จริงชอบทุกเพลง
ที่จริงชอบทุกเพลงนะครับคือจริงๆมีส่วนร่วมทุกเพลงเลยเพราะว่าได้รับเกียรติให้เป็น co-producer ด้วยอันนี้
อ๋อครั้งนี้เป็น co-producer เองด้วย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
อืม
ใช่ก็แบบเข้าไปแบบขอพี่
เขาตัดงบหรือยังไงฮะต้องไปเป็น co-producer เองนะฮะเขาตัดงบหรือเขาประหยัดงบหรือยังไงฮะ
เอาเพลงไหนดีฮะ
ฮะ
ความลับความลับความลับ
ความลับ
ๆครับ
ทำไมเขาตัดงบเหรอถึงน้องถึงต้องไปเป็น co เอง
ก็ไม่ได้ตัดงบขนาดนั้นแต่ว่าคือเข้าไปแบบขอพี่ๆเขาแบบเข้าไปแบบว่า ช่วยช่วยทำทุกขั้นตอนขอแบบมีส่วนร่วมทุกขั้นตอนพี่ๆก็แบบ เฮ้ยอะไรเนี่ยยุ่งวุ่นวายมากงั้นเป็น co-producer เลยละกัน
เป็น co ไปเองเลยแล้วกัน
อ่า ครับ
เอาอย่างนี้เราไปฟังเพลงความลับกันก่อนไหมฮะ
ครับ
ฮะ เพลงนี้มันพิเศษยังไงน้องเพลงนี้มันพิเศษยังไงน้อง
เพลงนี้มันมีความสนุกตรงที่ อ่า palitchoke กับชินชินวุฒิ
อ๋อเหรอฮะ
อืม featuring
ซึ่ง อ่าเพลงเพลงนี้ไม่ได้ featuring นะครับแต่
อ๋อ
มีความลับที่เก็บไว้
ว่า พอดีแบบว่าสนิทกัน
อืม
ใน
ก็เลย
อืม
ใจมานานแสน
ไปเที่ยวเล่นกันที่บ้านใช่ไหมครับ
อืม
นาน
แล้วก็เลย
เป็นความลับ
ลองแต่งเพลงกันเล่นๆอะไรเงี้ย
อืม
ที่เก็บไว้ให้เธอคนสำคัญ
พอแต่งเพลงกันไปมาก็ เออมันก็พอได้เหมือนกัน
ตัวเธอนั้น
อ๋อนี่เป็นเพลงที่น้องแต่งกับน้องชิน
ใช่ครับ
ว่าใครต้องท
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อเพลงเนี่ยจะเป็นพี่ฟองเบียร์นะครับ
รมา น คนแอบรักเพ้อไปทุกีวัน
ขอบคุณฟองเบ ยร์อืม
อีกแล้วครับ
มันอยากบอกให้
อีกแล้วครับ
ท่าน
เธอได้
อืม
ไม่แล้วสไตล์อารมณ์ของมันเป็นยังไงครับความลับเนี่ย
ตอนเธอเข้ามาวันที่ตาเธอได้มองฉันมันทำให้ใจที่ข้างในมันเพ้อฝันทนมาอยู่นานทรมานเกินกว่าตัวฉันฝืนทนเก็บ
ความลับเหรอครับก็คือจริงๆแล้ว อย่างที่ไปบอกว่าอัลบั้มนี้โดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันจะเป็น ออกแนวแบบ ออกแนวย้อนยุคนิดนึงใช่ไหมครับ
ไว้
แปดศูนย์เก้าศูนย์
แต่เพลงนี้เพราะนะเว้ย
เรื่องที่อยู่ในใจ
เพลงนี้เพราะนะเว้ย
คือสไตล์มัน
คำว่ารักมากเท่าไร
โอเค
เออ
คือมันจะเป็น อาร์ แอนด์ บี
ว่าในความจริงใจ
คือไอดอลของเป็กก็คือ
ที่ฉัน มีให้เธอแค่ไหน
Boyz ทู Men อ่าหรือว่า Babyface ที่เขาเป็นคน
เรื่องที่อยู่ในใจ
ผิวสีแล้วเขาร้องเพลงแต่งเพลง อาร์ แอนด์ บี ให้ศิลปินระดับโลกหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่าฉันรักเธอเท่าไร
อืม
จะเป็นอย่างฉันหรือเปล่า
เป็กก็ รู้สึกว่า เออดีเหมือนกันนะถ้าเกิดเราได้ inspiration จากเขามาทำในอัลบั้มเราด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่ไปอยากจะทำมาตลอดชีวิตเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อยากรู้ ใจมีฉัน อยู่บ้างไหมที่เรามาใกล้
อืม
อ่ะลองฟังดูนะฮะ
ชิด
มันเพราะดีนะเพลงเนี้ย
ในวันนี้ฉันเพียงต้องการแลกเปลี่ยนสิ่งที่เธอไม่รู้ ตอนเธอเข้ามาวันที่ตาเธอได้มองฉันมันทำให้ใจที่ข้างในมันเพ้อฝันทนมาอยู่นานทรมานเกินกว่าตัวฉันฝืนทนเก็บไว้ อยากให้เธอได้รู้เรื่องที่อยู่ในใจ คำว่ารักมากเท่าไร ว่าในความจริงใจ ที่ฉันมีให้เธอแค่ไหน เรื่องที่อยู่ในใจ ว่าฉันรักเธอเท่าไร จะเป็นอย่างฉันหรือเปล่าอยากรู้
และนี่นะฮะเป็นเพลงความลับซึ่งอยู่ในอัลบั้ม
หากฉันไม่ใช
Let's Move ของ palitchoke ครั้งนี้
ใช่ครับ
ยังมีอีกเพลงหนึ่งที่พี่นิ่มสีฟ้ามาแต่งให้น้อง
ใช่ครับ
คือเพลง
ชื่อเพลงว่าแพ้ตัวเองครับ
หาตัวเอง
ครับ
นะฮะเราลองไปฟังกันไหมฮะเป็นเพลงสุดท้ายของอัลบั้มนี้ด้วย
ใช่เป็นแทร็กที่สิบ
ครับเป็นยังไงเพลงแพ้ตัวเองนี่เขาพูดถึงอะไรน้อง
แพ้ตัวเองนะครับก็คือเหมือนกับว่า เราเนี่ย ต้องคิดถึงแฟนเก่าตลอดเวลาแบบอืม เขาเรียกว่าอะไรคิดถึงเขาแบบ ทุกวันทุกวันทั้งที่เลิกกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นพี่นิ่มแต่ง
ทำทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้ครับ
อืม
ครับ
ลองฟังกันดูนะฮะ <coughs> ในในในชีวิตของ peck ที่พี่นิ่มมีโอกาสแต่งเพลงให้กี่เพลง
ที่มองฟ้า
เยอะเลยครับตั้งแต่อะแบบอัลบั้ม
เหรอ
เสียงน้ำตา
แรกอะไรอย่างเงี้ยเลยครับ
เหรอ
ทุกทีที่มองเห็นดวงดาว
นี่ก็เป็นอีกเพลงที่พี่นิ่มสีฟ้าแต่งให้น้อง
ใช่ครับ
อ่ะลองฟังกันดู
เหงาทุกทีที่มองภาพของเรา ไม่เคยลืมเรื่องราวที่ต้องเสียเธอไปเจ็บทุกครั้ง ที่ต้องเจอเรื่องเดิมๆปวดทุกครั้ง เมื่อมีคนถามว่าเธอไปที่ไหนทำไม แค่ลมพัดเบาๆยังสถานยังเจ็บถึงขั้วหัวใจ ทุกครั้ง จบไปแล้วจบไปแล้วจะมัวคิดอะไรเธอไปแล้วจากไปแล้วทำไมฉันยังไม่ตัดใจ รู้รู้กันอยู่เต็มหัวใจ ว่าไม่มีทาง จะเหมือนเดิม คนมันรักคนมันรักก็ยังรักหมดใจคนไม่รักคนไม่รักยังไงเขาคงต้องจากไปทั้งทั้งที่ก็รู้ทั้งใจ
แต่มีอีกเพลงหนึ่งที่ตอนนี้เป็นเพลงที่คุณหนึ่งณรงค์วิทย์แต่งให้
ว่าไม่มีทาง
ครับผม
จะได้เธ
ก็คือสัญญาไม่เป็นสัญญา
สัญญาไม่เป็นสัญญา
อ
คือหลังจากที่ปล่อยเพลงนี้ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างฮะน้อง
ก็ก็ดีนะครับก็โอเคเลยแต่ว่าแบบว่าคนบอกว่า
ที่เดิมๆของเรามันตอก
เอ๊ะ แบบว่ายังชอบเพลงเร็วอยู่
ย้ำ
อืม
เพลงไอ้ถูกคนแล้วอะไร
เสียงดนตรี
อืมอืม
เงี้ย
เสียงเพลง
อืม
พอเพลงช้าที่ปล่อยมามันก็
ทำให้เศร้าใจ
โอเคเหมือนกันอะไรเงี้ย
เสียงทะเล
ลองไปฟังไหม
เสียงลมบาด
ลองฟัง
ลองไปฟังนะฮะลองไปฟังกันดูครับ
ใจ
ที่จริงแล้วคุณมีโอกาสได้ร่วมงานกับคุณหนึ่งณรงค์วิทย์เนี่ยตั้งแต่ Peck of Ice ด้วย
ร้ายเสียเหลือเกินเจ็บ
ใช่
มา
ทุกครั้ง
ครับ
ซื้อเบรดโซไซตี้
อือฮึ
จนมาครั้งนี้คุณหนึ่งก็ยัง มาเอ๊ะคุณหนึ่งร้องเองด้วยหรือเปล่าฮะ
ใช่ใช่ใช่ผม ไม่ได้ร้องเองไม่ได้ร้องเอง
ไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องไม่ได้ร้อง
แต่งให้ก็คือโทรโทรไปบอกพี่หนึ่งเนี่ย
อ๋อแต่งให้ฉันนึกอ๋อฉันนึกว่าคุณหนึ่งร้องด้วยอืม
palitchoke จะออกอัลบั้มใหม่แล้วนะครับพี่หนึ่งเอาสักเพลงไหมครับ
อืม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  อืมอืมอืม
ได้พี่เอ้ยได้ผลิตเดี๋ยวพี่จัดให้
ก็เลยจัดให้หนึ่งเพลง
แต่ไม่ได้ลอง
<laughs> สัญญาไม่เป็นสัญญา
ครับ
เราลองไปฟังกันดูนะตู้เพลงนี้เราปล่อยตามใน อี เอฟ เอ็ม ของเราเราก็ปล่อยไปแล้ว
ใช่อันนี้เป็นซิงเกิลล่าสุดที่ปล่อยออกมา
อ่ะลองไปฟังกันฮะ
อ๋อซิงเกิลล่าสุดเลยนะ
ครับ
ผิดก็รู้ ที่มารบกวนเธอ ไม่ตั้งใจ ก็ลืมว่าไม่รักกัน ก็มันคุ้น กับการต้องคุยกับเธอทุกวัน ฉันเสียใจ อยากจะขอโทษจริงๆสัญญาไม่เป็นสัญญา สัญญาแต่ฉันก็ทำไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไรจะบังคับหัวใจ ได้สักทีสัญญาจะไปให้ไกล สัญญาอย่างไรก็ต้องขึ้นคำอย่างนี้ทุกทีเพราะหัวใจ ยังรักเธอ อย่าเกลียดฉัน เลยนะคนดี ที่ไม่ทำ ตามที่เคยพูดไป เอ่ยปากไว้ จะให้ไปให้เธอได้ลืม แค่ไม่นาน ก็ต้องแพ้ตัวเอง สัญญาไม่เป็นสัญญา สัญญาแต่ฉันก็ทำไม่รู้
ที่จริงแล้วอัลบั้มเต็มของน้องเพิ่งปล่อยไปเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมา
ว่าอีกนานเท่าไรจะบังคับ
เป็นยังไงบ้างฮะเทปผีก็ออกเร็วตามเหมือนกัน
ออกเร็วเท่า
หัวใจ
แต่
กัน
<laughs> พี่จะเอาตรงที่ออกเร็วเท่ากันเนี่ยแหละ
ไปให้ไกล
ขณะที่ออกแล้ว feedback เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ดีนะครับก็เอ่อแบบว่า
ทุ
นอกจากแฟนคลับทั่วประเทศให้การแบบว่าต้อนรับดีแล้วเพื่อนๆก็ยังช่วยกันซื้อเหมือนกัน
อืม อืม
ซื้อของแท้
เพราะว่า ของแท้สิครับ
<laughs>
เดี๋ยวฉันจะลงไปซื้อ
อืม
เนี่ยอัลบั้มเนี่ยของน้องๆจะซื้อให้คนละแบนแบนแบน
เออ
ไอ้แก้มบอกกลัวอีเจ้ไม่จ่ายอีแก้มขึ้นมาเก็บเงินข้างบนเลยนะฮะ
เออ
ไอ้แก้มขึ้นมาเก็บเงินข้างบนเลยตอนนั้นน่ะ
เหรอ
ปุ๊บเดี๋ยวจะลงไปซื้อจริงเดี๋ยวลงไปซื้อที่อะไรนะข้างล่าง Imagine ฉันจะพูดบูบี
Imagine
ทู เอส อีก จริงๆแล้วออกมาสามวันแล้ว
ออกมาสามสี่วันแล้วครับ
ฮะผลการตอบรับดี
ดีครับดีครับ
มีคนบอกว่า peck โตขึ้นดูเป็นแบบเป็นหนุ่มมากขึ้นเป็นแบบว่าแบบว่าเหมือนแบบว่าผ่านเจนจัดบน
เฮ้ยอะไร
<laughs> บนบนบนความการร้องเพลงเป็นนักร้อง
อ๋อ
คือก็ประสบการณ์
คือเมื่อก่อนมันจะเหมือนตัวการ์ตูนอ่ะ
เยอะแล้ว ทำไมอ่ะ
มันตอนเราไอ้ peck ออกเทปแบบมันจะเหมือนตัวการ์ตูนอ่ะนึกออกป่ะ
อาจจะดูดิตอนนี้
รู้สึกไหมว่าตัวเองโตมากขึ้น
smart ขึ้นเยอะ
ก็รู้สึกว่าโตขึ้นครับคนเราก็ เอ่อ แบบว่าก็ต้องโตขึ้นและอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้เช้ามาก สำหรับเบคก็เลยไม่ได้
ปกติปกติไม่ไม่
ปกติก็อาจจะมี
เพราะทำงานกลางคืน
มีมีมีอยู่
อ๋อเขาก็ร้องพงร้องเพลงมันก็ต้อง
น้องก็คือ เรา
feel กลางคืนหน่อย
จริงๆแล้วถามจริงว่าอัลบั้มชุดนี้ใช้เวลาทำนานแค่ไหน
อ่าค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆตั้งแต่ย้ายกลับมา Exact อะครับก็พอได้ค่าย Umbrella ก็เนี่ยเลยครับ ค่อยๆทำทีละเพลงสองเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
ก็จนได้มาเป็นสิบเพลงนี้
ใช่ครับ
เอาละเนาะไหนๆมากันแล้วฝาก ถึงอัลบั้มชุดนี้แล้วเดี๋ยวแฟน peck palitchoke เดี๋ยวไปอยู่ที่ฮอตกันต่อ
อืม
แล้วชิลด้วยไหมวันนี้ เอาฮอตต่ออ่ะฝากถึงอัลบั้มชุดนี้ครับ
โอเคครับก็อ่า หายไปเกือบสามปีนะครับไปก็ คิดถึงทุกๆคนมากๆเลยนะครับอยากจะแบบกลับมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะให้การต้อนรับแล้วก็ให้กำลังใจไปอีกครั้งหนึ่งนะครับกับอัลบั้มใหม่ชื่อว่า
อืม
Let's Move ครับ
แล้วที่สำคัญนะฮะอัลบั้มนี้น้องมีโอกาสแต่งเพลงเองด้วย
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะชื่อเพลง Let Move เนี่ยแหละ
Let's Move
Let's move
น้องมีโชว์ฝีมือในการแต่งเพลง
ใช่ครับ
ลองไปฟังกันดูว่าเป็นยังไงที่เขาแต่งเพลง
แต่เพราะหลายเพลงนะอัลบั้มนี้เพราะหลายเพลงเลย
นะอ้าวโชว์อัลบั้มหน่อยดาวน์โหลดแล้วฮะ จำไม่ได้สมองยังไม่สั่งเดี๋ยวพี่จัดการให้ไหมน้อง
ดาวน์โหลด อ่ะ ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สามศูนย์
นั่นไงขึ้นให้เลย
อ่าขึ้นเลยขึ้น
เอ
ดอกจันหนึ่งสองสามศูน
เลย
๊
เร็วนะทีมงานเราเร็วมาก
ย์ศูนย์สามศูนย์ เอาละครับขอบคุณ palitchoke ครับขอให้ประสบความสำเร็จขอบคุณสำหรับซีดีที่มาให้พี่ด้วยน้อง
ขอบคุณมากนะครับ ครับ
ขอบคุณ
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 ครับคุณเป๊
ครับขอบคุณ
ครับน้องขอให้มีความสุข
palitchoke ครับ
ครับขอบคุณครับ
มากๆนะครับขอให้ประสบความสำเร็จสำหรับแฟนๆ peck palitchoke ฮะเดี๋ยวเราอยู่ที่เก้าหนึ่งห้า
ฝากด้วยนะครับ
Hot เอฟเอ็ม
ครับ อืม
เราส่งน้องไปที่นู่นต่อขอบคุณฮะอ๋อแม่การินไปไหนเหรอฮะกบ เอ อี ลากตัวไปดูดวงนะฮะกบเอ
อ๋อพักก่อนพักก่อนพักก่อน
อีนะฮะ นะครับเดี๋ยวกลับมากันครับ
เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม สนับ